สวัสดีครับแฟนๆทั้งหลาย FC ผู้ติดตาม คลิปนี้ก็มีเวลาอยู่หน่อยหนึงเนาะครับเนาะผมก็ได้มา อัปเดตการทำงานของ ทีมงานสร้างถวิลให้ได้ทราบเนาะ แล้วก็มีความคืบหน้าในการสร้างจองของ น้อง ทั้งน้องนับตังเนาะครับเนาะน้องนับตังทั้ง อำเภอวังสามหมอ อำเภอวังสามหมออุดรธานีเฮา ก็ได้สร้างจองเข้ามา คันหนึ่งเนาะครับเนาะ ซึ่งเฮาก็ได้รับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และหลังจากนั้นชั่วโมงหนึ่ง ก็มีทาง คุณพ่อเกษมเนาะ คุณพ่อเกษมทาง บุรีรัมย์พุ่นแหละครับ ทางสุรินทร์ เนาะทางสุรินทร์ภูสิงห์แถวทางภูสิงห์นู่นแหละครับเนาะ ศรีสะเกษเพราะมันนั่นผมก็ลืมไปเป็นทางศรีสะเกษเนาะอะไรก็จำไม่ค่อยได้ปานใดทางพ่อเกษมก็ได้ตั้งจองเข้ามาอีกขั้นหนึ่งมื้อนี้เนาะครับเนาะ แล้วก็อีกจากนั้นชั่วโมงหนึ่งก็ของ พ่อชัยยศ ทางอำเภอ วานรนิวาสเนาะครับเนาะเพิ่นได้สั่งจองเข้ามาพอ สมยศนี่แหละครับเนาะเพิ่นได้สั่งจองเข้ามาอีกขั้นหนึ่งมื้อนี้ก็ มีลูกค้า สามท่านเนาะครับเนาะได้สั่งจองเข้ามานี่ก็เป็นงานที่ เราได้พ่นสีเข้าไปแล้วก็ยังคงที่ เหลือแต่อุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งเป็นสายไฮดรอลิกแล้วก็ชุดไฮดรอลิกเป็นล้อเป็นอย่างมันนี่แหละครับ ก็ที่ล้อเข้ามา ทางลูกค้าทางบุรีรัมย์เพิ่นก็อยากได้เพชรหน้าปังเนาะครับเนาะเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากได้ไวๆแน่ก็เร่งเต็มที่ครับชุดนี้ก็คงที่ จ่ายถึงแต่ก่อนเขาก็คุยกันว่า ก็บอกกับมีบ่หลายเจ้าแต่ว่ามันก็ คือ10เจ้านี่เป็นยืนพื้นอยู่ตลอด คือฮอนสิหมดมันก็เข้ามา คือสิมีอยู่10เจ้ารองรับไว้ตลอดเลย นี่ก็เข้ามามื้อนี้ก็สั่งจองเข้ามา3เจ้าเนาะครับเนาะจังไดก็ ฝากไว้นั่นเด้อครับเด้อรถไถน้อยนั่งขับเฮา ตัวนี้ก็เป็นเครื่องจริง ตัวที่หนึ่ง อันนี้เป็นสร้างยุทธหัวใหญ่หัวหน้าสร้างใหญ่ นี่ก็จะเป็นเครื่องจริงอีกตัวที่สอง เครื่องจริงของเฮาก็จะมีน้ำกัน3ตัว สร้างกับมีอยู่ประมาณ10กว่าคนนะครับซึ่งก็เร่งงานให้เต็มที่เนาะครับเนาะ พี่น้องก็คงสิได้เห็น ที่ดอกผลงาน เวลาที่ประเทศออกไปเรื่อยๆเฮาก็ยังคงเข้ามา เพิ่นก็ สั่งเข้ามาเรื่อยๆอยู่ สังเกตอันนี้ก็จะมีเวลาเนี่ย มันนี่ก็เล่นน้ำโค้งเข้ามาเป็นโค้งอยุธยาแทรกเตอร์แล้วครับเด้อสองตัวน้ำกัน โค้งอยุธยาแทรกเตอร์ งามครับตัวนี้เฮาก็สิได้มาเช็คไหม เป็นโครงอยุธยาแทรกเตอร์ของ น้องนับตังนี่เพิ่น เป็นบิ๊กจิ๋วแต่ยังบ่ทันได้นำเข้ามาเนาะ คงสิเป็น มื้อนี้คงสิได้เฮ็ดสี สองคันนี้ สีสองคัน ทางอำเภอคำเขื่อนแก้วคันหนึ่งแล้วก็ของ พ่อจอยบ้านจอกทาง ลืมนาดเฮาก็คงสิ ได้ รับชมอยู่ครับเนาะครับเนาะผมก็สิได้ ชี้แจงให้ทราบว่ามันก็ไปตามคิว จังใดก็คงสิ ได้รับความ สาระจากพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนสำหรับงานรถแก่ ซึ่ง ลูกค้าท่านใดมีรถอยู่แล้วเนาะครับเนาะมีรถมีหยังอยู่แล้วซึ่งไถบ่ดีเขาก็ ให้คำปรึกษาแล้วก็ รับแก้ไขปรึกษาก็ให้คำปรึกษาได้ครับเด้อบ่แม่นว่าสิ แก้อย่างเดียวมีปัญหาใดก็โทรเข้ามาคุยกันได้เฮาก็ต้อง ซอยกันทุกกรรมทุกฝ่ายเอาจังไดคลิปนี้ก็คงสิได้ประมาณนี้ก่อนเนาะครับเนาะ